โทรมาหากูเลย อาจารย์ไม่ได้นะแบบนี้มันตัดราคากันชัดๆเดี๋ยวก็ไม่มีใครมาซื้อกูก็เลยบอกว่าอ้าวกูก็ไม่ได้ตัดราคากูก็หมื่นหนึ่งไงแต่กูสิบนาทีมันบอกก็นั่นแหละมันไม่ต่างกันอาจารย์ต้องห้านาทีหมื่นหนึ่ง กูก็แบบโอ๊ยกูก็อยากจะช่วยคนบ้างมึงก็ช่วยกูก็อยากจะช่วยบ้าง
ก็อาจารย์ดังอ่ะ
กูคุยกูคุยกับไอ้แท็กดรมัลลิกาโทรสายด่วนหากูเมื่อวานนี้เวลากูพูดว่ากูจะไลฟ์สดสิบนาที หนึ่งหมื่นบาทไอ้แท็กบอกรีบโทรมาหากูเลยอาจารย์ไม่ได้นะแบบนี้มันตัดราคากันชัดๆเดี๋ยวก็ไม่มีใครมาซื้อของไม่มีใครมาขายกับผม กูก็เลยบอกว่าอ้าวกูก็ไม่ได้ตัดราคากูก็หมื่นหนึ่งไงแต่กูสิบนาทีมันบอกก็นั่นแหละมันไม่ต่างกันอาจารย์ต้องห้านาทีหมื่นหนึ่ง กูก็แบบโอ๊ยกูก็อยากจะช่วยคนบ้างมึงก็ช่วยกูก็อยากจะช่วยบ้าง
ตามนั้นแหละท่านผู้ชม ตอนนี้เริ่ม
กูคุยกูคุยกับไอ้แท็กดรมัลลิกาโทรสายด่วนหากูเมื่อวานนี้เวลากูพูดว่ากูจะไลฟ์สดสิบนาที หนึ่งหมื่น
นี่แหละยุทธศาสตร์ของดรมัลลิกาและแท็กพระรันยู ตัดราคากันสะบั้นตอนเนี้ย ตัดมามาตรการตัดราคา มาตรการตัดราคาตัดราคากันสะบั้นตอนเนี้ยให้ประชาชนและก็ให้ เอส เอ็ม อี มีทางเลือกหลากหลายไม่ฉะนั้นจะผูกขาดตลาดไม่ได้เดี๋ยวจะเกิดการทุ่มตลาดอย่างเดียวไม่ได้